ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญ1เหรียญ10 บาทนะพี่น้อง1เหรียญ10 บาท ซึ่งเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับที่สำคัญเลยนักสะสมหลายๆท่านมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนว่าเหรียญนี้ น่าเก็บสะสมมากน้อยขนาดไหนมีราคาสูงขนาดไหนนะครับนักสะสมทำไมถึงเลือกสะสมในปีพ.ศ.นี้นะครับเราไปรับข้อมูลกัน ในคลิปนี้นะครับส่วน ข้อมูลการติดต่อนะพี่น้องข้อมูลการติดต่อกับทางช่องกาก้าพารวยนะครับเราลงไว้ให้ในคลิปทุกคลิปนะครับแต่พี่น้อง ต้องดูให้ละเอียดนะครับดูคลิปให้ละเอียดเราอาจจะขึ้นให้ในคลิปวิดีโอเป็นช่วงนั่นคือสาเหตุนะครับสาเหตุที่เราลงช่องทางการติดต่อในคลิปวิดีโอนะครับก็เพื่ออยากจะให้พี่น้องนั้น ดูข้อมูลให้ละเอียด นะครับดูข้อมูลให้ละเอียดให้ครบถ้วนนั่นเองนั่นคือเหตุผลนะครับส่วนเหรียญนะครับเหรียญที่บางปีพศนะครับที่เราทำการประกาศรับซื้อนะครับพี่น้องทำการประกาศรับซื้อก็อยากจะให้ดูรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนด้วยเพราะว่าบางครั้งนะครับช่องทางการติดต่อของเรานั้นอาจจะน้อยนะครับอาจจะมีช่องทางที่น้อยไปหน่อยนะครับ ไลน์เราไม่ได้เปิดใช้ไลน์นะครับไม่ได้เปิดใช้งานไลน์หรือว่า Facebook นะพี่น้องเราไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องการที่จะ ปิด ช่องทางการติดต่อที่มันหลากหลายจนเกินไปนะครับปิดช่องทางการติดต่อที่มันหลากหลายจนเกินไปนะครับเพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะอ่าน หรือว่าไม่สามารถที่จะ ตอบรับ ข้อความ ที่มากจนเกินไปนะครับเพราะว่าเราไม่มีทีมงานนะครับต้องขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆขอบพระคุณทุกท่านที่เห็นอกเห็นใจนะครับในเหรียญใดที่เราทำการประกาศรับซื้อนะครับก็อยากจะให้ตรวจสอบเหรียญของท่านให้ดีนะครับและก็ส่งข้อความติดต่อต่างๆมาทางเมลที่เราลงไว้ให้นะครับขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับเหรียญในปีพศไหนนะครับที่เราต้องการเราจะทำการประกาศลงไปในคลิปแต่ละคลิปนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะรับข้อมูลได้อย่างละเอียดสำหรับเหรียญปีพศนี้เช่นเดียวกันนะครับด้านหน้านั้น ก็เป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหน้าไม่ได้มีความผิดปกติอะไรนะครับไม่ได้มีความผิดปกติอะไรนะครับก็เป็นปกติของเหรียญชนิดราคา10 บาทนี่แหละนะครับวงขอบก็เหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังนะพี่น้องด้านหลังของปีพุทธศักราช 2545 นะครับปี 45 นั้นถือได้ว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่ มีผู้คนมากมายนะครับที่เก็บสะสมกันซึ่งปีพศ 2545 นะครับเราหาได้ค่อนข้างยาก นะครับหาได้ค่อนข้างยากในตลาดหมุนเวียน นะครับหาได้ค่อนข้างยากถึงมีก็ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะย่ำแย่หน่อยนะครับสำหรับปี 45 นะครับซึ่งมีการผลิตเยอะก็จริงนะครับผลิตถึง 61,333,000 เหรียญก็จริงนะครับตัวนี้เราก็เห็นได้น้อยในระบบ หมุนเวียนนะครับส่วนปีนี้ล่ะเขามีความต้องการซื้อขายกันหรือเปล่านะครับ สำหรับช่องของเรานะครับสำหรับช่องของกาก้าพารวย ปีพศนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นระดับที่เทียบเท่านะครับระดับเทียบเท่า UNC หรือว่ามีสภาพที่สมบูรณ์นะครับสภาพที่สมบูรณ์สวยงามเราก็มีความต้องการเช่นเดียวกันสำหรับปีพศ 2545 นะครับ แต่ราคานั้นนะพี่น้องราคานั้น เราก็อาจจะให้ได้ไม่สูงมากสักเท่าไหร่นะครับซึ่ง UNC เขาประเมินอยู่ที่120 บาทนะครับ120 บาท ตัวนี้นะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับในสภาพที่สมบูรณ์ นะครับเราตั้งราคาเอาไว้70 บาทต่อเหรียญนะพี่น้อง70 บาทต่อเหรียญ นะครับอันนี้ต้องดูที่สภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆนะครับปีพุทธศักราช 2545 นะครับ เราให้ราคาไม่เกิน70 บาทต่อเหรียญนะครับแต่อย่างไรก็ถือว่าราคาสูงกว่าหน้าเหรียญมากหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนใหญ่แล้วเหรียญปีพศนี้เขาไม่ได้ซื้อขายกันในเหรียญที่เป็นปกติที่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ก็ซื้อขายมันก็ยังพอมีอยู่บ้างล่ะนะครับยังพอมีอยู่บ้างล่ะแต่การขายนั้นเขาขายในลักษณะไหนนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาปีพศอื่นมาปะปนกันนะครับปะปนกันขายแล้วก็เฉลี่ยเป็นราคาออกมานั่นเองนะครับพี่น้องส่วนใหญ่แล้วตัวนี้เขาแทบจะไม่ซื้อกันเลย นะครับปีพศ 2545 นี่ถ้าเป็นเหรียญเฉพาะปีนะครับขายค่อนข้างยากนะครับบางคนก็บอกว่ามีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเองเขาจะซื้อไปทำไมนะครับอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความรักความชอบความต้องการของแต่ละคนนะครับอันนี้เราต้องขอแจ้งก่อนนะครับ ใครจะซื้อก็ตามหรือไม่ซื้อก็ตาม มันขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคน นะครับว่าความต้องการของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าความต้องการของคนเราเหมือนกันแล้วมันจะเกิดความวุ่นวายนะพี่น้องไม่ว่าอะไรก็ตาม นะครับถ้ามันรักมันชอบที่เหมือนกันแล้วมันต้องมีการแข่งแย่งชิงดีกันเป็นเรื่องปกติ นะครับนั่นแหละคือจิตใจของคนเรานะครับพี่น้องจิตใจของคนเรามันรักไม่เหมือนกันมันชอบไม่เหมือนกันบางคนรัก ในการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์บางคนรักในการเก็บสะสมพระเครื่องบางคนรักในการเก็บสะสมเครื่องเงินเครื่องลายครามบางคนนะครับรักสะสม เด็กเด็กสาวๆ <laughs> อันนั้นก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง สะสมก็สะสมให้มัน อยู่รอดปลอดภัยแล้วกันนะครับระวังหูฉีกด้วยนะครับ นี่ก็คือเหรียญ สะสมนะครับที่เรานำเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับจำเอาไว้นะครับเหรียญปีพศนี้ทางช่องของเราให้ได้ไม่เกิน70 บาทต่อเหรียญนะครับส่วนจะได้ถึง70 บาทหรือเปล่าขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องได้ในราคา70 บาทเสมอไปนะครับ อยู่ที่สภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับหวังว่าคงจะ เป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับติดต่อมาได้ที่ ข้อมูลที่ลงเอาไว้ให้แล้วนะครับในคลิปนี้ย้อนกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดู มันอยู่ตรงไหนนะครับคนเราถ้ารักที่จะ ได้นะครับ มันก็ต้องมีความ สังเกตนะครับความละเอียดเป็นปกติขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามขอบพระคุณครับ